สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง MikadoGaming นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวTower of Fantasy นะฮะ Pretty นะครับจะเป็นยังไงเราไปดูพร้อมกันเลยฮะฮอนตาสตูดิโอ
有人将你视若神明，
เพลงฟังชวนหลับมากเลย
有人将你奉为圭臬，有人相信你就是我们的未来，但你到底带来了什么？
มวลมนุษย์ ดาบใหญ่ว่ะ ตัวละคร แต่งได้เยอะมากเลยส่วนสูงก็ได้ด้วย ดาบคู่เหรอ มอไซค์ด้วย มอไซค์
我们会带物资回来的。
คือดีอ่ะ เอ้ยมีบอร์ดด้วยว่ะ โอ้โหฉากสวยเกิน
探测到高强度的能量辐射。
这种地貌我从未见过。
ฉากมันสวยเกินแล้วบินได้ด้วยดิ
那是什么？
อันนี้คือบินได้อย่างอิสระเลยไม่ต้องโดดที่สูงเลยเหรอ เฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวมาก
起来了，战斗吗？
没问题。
莎莉，
น็อกน็อก
莎莉不是怪物，我会治好她。
เฮ้ย เฮ้ย
至少让我作为一个人类死去吧。
โอ้ย เอฟเฟกต์ตะการตามากเลย ที่เงียบไม่ใช่นะตั้งใจดูอยู่อะ เคียวเหรอ ธนู จะไม่ทัน
我给不了他们拯救与赦免，
ดาบใหญ่ Coming soon
但我可以给他们希望。
โอเคครับก็จบไปแล้วนะสำหรับการ Recap Tower of Fantasy นะฮะ ที่จะมาอีก2 วันข้างหน้าที่เซฟจีนนะฮะ
重载虚拟人格，
ยังวะ
启动能量循环系统，
ยังวะ
唤醒原体，
ตื่นแล้วไม่ตายวะ
西。
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสเกียร์เน็ก
この夏は充実するの。